ฐานะที่เป็นพุทธสักยบุตรพุทธจินโนรส เป็นลูกของพระพุทธเจ้า แล้วก็มาดูคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าบ้าง พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้กับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีจะเกิดการร้ายแรงจะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลงมาจากอากาศ เผาผลาญประชาชนบุคคลให้พินาศ จะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก แต่ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี มันจะถือว่าเป็นการร้ายแรงนักหาได้ไหม ทั้งนี้ก็เพราะว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วอานันทะดูก่อนอานนท์ จะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลมาก ยักษ์นอกพระศาสนา จะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ยักษ์นอกพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงคนที่ไม่ได้เคารพพระพุทธศาสนา จะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน แต่ต่างว่าฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากมากสมณะทีพราหมณ์จะล้มตาย จะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกรากันสำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนา จะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนัก อันนี้เป็นคำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นนั้นว่าท่านดาบุตรคนนี้ก็พยากรณ์ไว้ตรง แต่ก็บอกว่าสองคริสตศักราชสองพันโลกจะสลาย แต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราบอกว่าโลกยังไม่สลาย พระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ได้ตลอด ห้าพัน ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพยากรณ์ไว้ที่พระธาตุดอนกิติครั้งหนึ่ง กับทรงพยากรณ์ไว้ที่ดอยโมคคลาครั้งหนึ่ง ทรงตรัสว่าชี้ว่าเขตประเทศนี้ต่อไปจะเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก จะสามารถทรงพุทธศาสนาไว้ได้ ห้าพัน ปีครบ ห้าพัน ปีนี่หมายถึงประเทศไทย เป็นอันว่าสงครามที่จะเกิดขึ้น ที่ตะวันตกหมายถึงอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศส และประเทศอื่นๆก็ตะวันออกกลาง สงครามจริงๆยังคงไม่ถึงประเทศไทย ตอนนี้เรามาย้อนรอยถอยหลังกันก่อนว่าตามที่พระเจ้าทรงบัญญัติตรัสว่า ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีจะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลุกจากอากาศก็เป็นความจริง ในขณะนั้นก็ปรากฏลูกปืนกลจากอากาศบ้างลูกระเบิดจากอากาศบ้างลูกระเบิดเพลิงบ้างทิ้งจากอากาศ ประเทศไทยเราก็พลอยยับเยินไปไม่น้อยเหมือนกัน เช่นเอาตู้รถไฟต้องไปขี่กันที่บางกอกน้อย ทั้งทั้งที่ตู้มันหนักแต่แรงเขาแรงระเบิดดันตู้รถไฟก็ไปขี่กัน ตึกบ้านเรือนลงลำบากมาก แต่ว่าสงครามคราวนั้นเป็นเหตุบันดาลอย่างหนึ่ง นั่นคือว่าสร้างความทุกข์บรรดาท่านพุทธบริษัท คำว่าสงครามนี่อาตมาผู้พูดเอง ก็ยังรู้สึกหวาดเสียวอยู่ เพราะว่าเคยอยู่ในระหว่างสงคราม ไม่ได้หมายความเป็นทหารเข้าสงคราม คือมีชีวิตอยู่ในระหว่างสงครามที่ที่ทรงอยู่ ขณะนั้นอยู่กรุงเทพ แสงไฟฟ้าก็ใช้อะไรไม่ได้ ต้องใช้ตะเกียงตะเกียงน้ำมันก๊าซก็ไม่มีจะใช้น้ำมันโซล่าก็หาไม่ได้ต้องใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันพร้าวมาทำตะเกียง ของทุกอย่างของกินของใช้ต้องปันส่วนเพราะหาไม่ได้ เป็นของหายาก โรงงานต่างๆก็ถูกระเบิดเสียมากของที่ส่งมาจากต่างประเทศก็ส่งมาไม่ได้ จะได้ก็ของจากญี่ปุ่น เวลานั้นโรงงานของเราก็มีน้อยเวลานี้โรงงานมีมากแต่ก็ไม่แน่นัก เพราะระเบิดจากอากาศก็ดีจรวดก็ดี หรือว่าระเบิดจากภาคพื้นดินก็ดีอาจจะเกิดกับโรงงานต่างๆในประเทศไทยได้ถ้าสงครามเขาเกิดขึ้น หากว่าท่านจะถามว่าทำไมว่าสงครามเกิดขึ้นตะวันออกกลาง แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ทำไมไทยจึงต้องต้องหวาดระแวง ความจริงไม่ได้พูดให้ระแวง พูดให้ทราบตามความเป็นจริง หรือตามความรู้สึกนึกคิดถ้าเรื่องนี้ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเป็นการคาดคะเนมากกว่าอย่างอื่น คิดว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นในระหว่างสงครามศาสนา ก็จงอย่าลืมว่าศาสนาที่อยู่ระหว่างสงคราม ก็มีอยู่ในประเทศไทยทั้งสองศาสนา ถ้าเคารพกันแต่เพียงภายนอกก็ดี แต่เมื่อเอิญคนที่นับถือศาสนานั้นๆทั้งสองศาสนาเกิดทะเลาะวิวาทรบราฆ่าฟันกันในเขตของเรา เขตของเราก็ต้องยับเยินไป เหมือนกับสนามหญ้ากับสุนัข สุนัขทั้งสองฝ่ายกัดกันสนามหญ้าก็แหลก นี่ถ้าบังเอิญเคารพกันก็ไม่เป็นไร ดีไม่ดีเขาจะชวนเรารบ เราจะรบหรือไม่รบเขาก็จะรบ หรือว่าเราไม่รบเขาก็ไม่รบแต่เขายึด เราจะยอมให้เขายึดไหม ในส่วนต่างๆส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศไทย สำหรับความนึกคิดเวลานี้ไม่ใช่หมอดูนะไม่ใช่พยากรณ์ เป็นในการคาดคะเนว่าเหตุการณ์จะต้องเกิดขึ้น ส่วนหนึ่งทางใต้ของประเทศไทยจะเกิดการกุลียุค นั่นก็หมายความว่าความเดือดร้อนจะเกิดขึ้น อาการต่างๆที่ปรากฏในปัจจุบันจะฟูขึ้น เพื่อรับการสนับสนุนการเงินการกำลังอาวุธจากที่อื่น จากนั้นเราทหารตำรวจของเราก็ต้องเคลื่อนกำลัง ให้ไปรักษาเขต ตอนนี้เขตต่อเขตเขตที่ก่อขึ้นไปเขตในเขตในประเทศไทย และเขตต่อไปข้างหน้าก็เป็นเขตที่เขาพวกเดียวกัน อะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างลองวาดภาพกันดู ถ้ามันเกิดจริงๆตามเขาว่านะ และส่วนประเทศไทยทุกจุดทุกภาค ก็มีบุคคลที่ถือศาสนาตรงกันข้าม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ปรากฏว่าศาสนาที่มีคติตรงกันข้ามกับพุทธศาสนาก็มีกำลังสูงขึ้น เขาต้องถึงหลักสูตรการศึกษา เพราะหลักสูตรพุทธศาสนาถูกลดลงไปหลักสูตรศาสนาอื่นขึ้นมาแทน อย่างนี้ก็ต้องมีการน่าคิดว่าเขาวางแผนล่วงหน้าไว้ไกลมาก หรือว่าวางเป็นการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนโดยเฉพาะระยะใกล้ก็ได้ ก็เป็นอันว่า ในเมื่อสงครามใหญ่เกิดขึ้น ทางด้านตะวันออกกลาง นี่เสร็จสงครามมันก็อาจจะเข้ามาถึงประเทศไทย ต่อไปก็เป็นการเดาอีกขอเดานะไม่ใช่พูดตามตรงเดามันผิดได้ ขอเดาว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆแต่ความจริงเวลานี้ยังไม่มีใครย้ายเกิดเวลาที่พูดนี่นะ ในระหว่างนี้ต่างคนต่างมองต่างคนต่างพูดแสดงเรื่องการเมือง เอาเหตุผลต่างๆมาหักล้างกัน ก็อยากจะบนบานศาลกล่าวว่ามันไม่เกิดนั่นแหละเป็นการดี แต่ว่าพระดำรัสขององค์สมเด็จพระชินสีห์ไม่เคยผิด แต่ว่าท่านไม่ได้บอกพศ เป็นว่าประเทศไทยก็จะถูกหางหรือท้ายฝน ละอองฝนจากสงคราม ก็เป็นว่าเราถูกละอองฝนดินแดนเราก็จะไม่เสีย แต่ว่าชีวิตคนอาจจะเสียไปบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือของกินของใช้ราคามันจะแพงมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันโรงงานต่างๆต้องใช้น้ำมัน ในเมื่อสงครามเกิดขึ้นในเขตของบ่อน้ำมัน เราจะมีโอกาสซื้อน้ำมันได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ ท่านดาวุฒิบอกว่าอำนาจของฝ่ายน้ำมันมีอำนาจมาก สามารถเอาอาวุธใส่ในท้องปลาไปยิงระเบิดที่ไหนก็ได้นั่นหมายถึงเรือดำน้ำนี่ถ้าเราส่งเรือไปซื้อของในเขตใดเขตหนึ่ง ที่เป็นเขตของศัตรูของเขาเรือดำน้ำของเขาอาจจะยิงเรือพาณิชย์ของเราก็ได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้พบระหว่างสงครามจะมีความรู้สึกว่าหนาวหนาวร้อนร้อน แต่ว่าขอยืนยันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทสิ่งที่เราไม่ต้องกลัวนั่นก็อย่างหนึ่ง เพราะว่าเขาประกาศบอกว่าการสงครามคราวนี้เขาจะใช้อาวุธเคมีบ้างจะใช้นิวเคลียร์บ้าง จะใช้นิวตรอนบ้าง อาวุธทั้งหลายเหล่านี้น่ากลัวจริงๆแต่สำหรับความรู้สึกของผู้พูด ไม่มีความรู้สึกกลัวเลย เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ ของของท่านทุกชิ้นที่ผลิตออกมา กันรังสีต่างๆได้ทั้งหมด ของนั้นจะขอบอกไว้เป็นในๆเอาตรงๆเลยก็ได้คือพุทธานุสติ นั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วก็ภาวนาไว้ว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ก่อนจะออกจากบ้านตื่นขึ้นมาใหม่บูชาพระก่อนภาวนาว่าพุทโธก่อน อธิษฐานขอความปลอดภัย หรือว่าถ้าทำอย่างนี้ยังไม่เกิดความมั่นใจก็เอาของที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทำไว้ ติดไว้กับร่างกายจะต้องอาราธนาทุกวัน ว่านะโมตัสสะสามครั้งแล้วก็ว่าพุทโธเหมือนกัน แล้วก็อธิษฐานให้ปลอดภัยอย่างนี้จะปลอดภัยจากรังสีต่างๆแม้แต่สะเก็ดของระเบิดก็หรือว่ากระสุนปืนของข้าศึกก็จะไม่มีไม่มีอันตรายกับท่าน ถ้าท่านทั้งหลายมีพุทธานุสติเป็นกำลังใจ ตอนนี้เราก็มาคุยกันต่อไปนี่มันเรื่องคุยกันนะ ถ้าบังเอิญ เวลานี้ พออเมริกาส่งกำลังเข้ามาในอ่าวเปอร์เซียอิรักอิหร่านดีกันทิ เวลานี้ศัตรูระหว่างศัตรูอิรักอิหร่านเป็นมิตรกัน อิหร่านกลับก็เข้ากับอิรักไม่เห็นด้วยกับที่อเมริกาจะเอาวัฒนธรรมของเธอ มาใช้ในตะวันออกกลาง เขาถือว่าผิดกฎของศาสนา นี่เป็นอันว่าอิรักก็มีเพื่อนอีกหนึ่งประเทศคืออิหร่าน อิหร่านนี่ก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันหนักเหมือนกัน แล้วต่อมาจะลืมว่า สายเลือดที่ร่วมกันมาเขาอาจจะไม่ทิ้งกันนั่นคือศาสนา คนที่นับถือพระศาสนาร่วมกัน อาจจะร่วมมือกันภายหลัง อย่างนี้สงครามใหญ่จะเกิดขึ้น ซึ่งตรงกับคำพยากรณ์ของพระท่านหลังวันในปีที่ยวนแตก อเมริกาหนีกลับบ้าน ปีนั้นก็ถามพระท่านว่าหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างสงครามใหญ่จะเกิดขึ้นไหม ท่านบอกว่าคำว่าสงครามโลกยังไม่เกิด คำว่าสงครามโลกหมายถึงว่าทั้งโลกแบ่งกันเป็นสองพวกร่วมกันทั้งหมดแล้วก็ตีแต่ระหว่างระหว่างฝ่ายต่อฝ่ายคือตีกัน รบกัน อย่างนี้เรียกว่าสงครามโลก แต่สงครามครั้งหลังที่จะเกิดทางด้านตะวันออกกลางท่านบอกตรงว่าจะเกิดที่ด้านตะวันออกกลาง เขายังไม่เรียกว่าสงครามโลกเขาเรียกว่าสงครามใหญ่ สงครามใหญ่คราวนี้จะมีความร้ายแรงไม่น้อยร้ายแรงกว่าสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ว่า ท่านก็ไม่ได้บอกอย่างดามุดว่าอเมริกาก็อาจจะถูกนิวเคลียร์ถ้าไม่ได้บอกไว้ คือไม่ได้ถาม รวมความคำพยากรณ์ของท่านที่พยากรณ์ว่าจะเกิดที่ตะวันออกกลางก็ตรงแล้ว อย่างน้อยที่สุดก็เป็นสงครามเศรษฐกิจ เริ่มบีบรัดกันขึ้นมาการถูกบีบที่บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน สมัยเยอรมันก็ดีญี่ปุ่นก็ดีอิตาลีก็ดี ที่ต้องประกาศเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เพราะอาการถูกบีบคั้นจากโลกตะวันตก เนื้อหลายๆประเทศที่เรียกว่าสันนิบาตชาติในเวลานั้น ทั้งสามประเทศลาออกจากสันนิบาตชาติ สันนิบาตชาติก็ต่างคนต่างบีบคั้นต่างๆหาทางกลั่นแกล้ง ถ้าไม่รบก็อดตาย มีความจำเป็นต้องรบ หมายถึงว่ายอมเสี่ยง ยอมเสี่ยงการเสียอิสรภาพการเสียประเทศจะต้องเป็นเมืองขึ้นเขากับความตาย ตอนนี้การรบความตายเมื่อเกิดแต่เกิดเฉพาะบุคคลบางกลุ่มที่เป็นทหาร ถ้าบุคคลที่อยู่ใกล้จุดยุทธศาสตร์ที่ถูกระเบิดคนนอกนั้นจะไม่ตายถ้าไม่รบความอดเกิดขึ้นมันจะตายทั้งประเทศเขาต้องตัดสินใจรบ เรื่องสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมีชั้นใดเวลานี้กำลังจับมือกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนามุสลิม เขาเป็นศาสนาที่มีความรักกันมาก บางสถานที่อย่างตอนใต้ของประเทศไทย เพราะนั้นฟังข่าวจากทางโทรทัศน์ แต่จากท่านพันเอกณรงค์กิติขจรท่านบอกว่า พันเอกคาตดาฟี่มั้งถ้าพูดชื่อผิดขออภัยด้วยท่านเคยไปเจรจากันบอกว่าอย่าไปยุ่งกับประเทศไทยเลย แต่เขาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ยุ่งด้วยแต่ที่ยุ่งนั่นเป็นเรื่องของศาสนา ที่จะให้มีการแบ่งแยกประเทศไทยออกเป็นของมุสลิมส่วนหนึ่งของไทยส่วนหนึ่ง เขาหวังสี่จังหวัด แต่ในความจริงถ้าเขายึดสี่จังหวัดได้เขาจะก็จะเอาอีกแปดจังหวัด ถ้าแปดจังหวัดได้เขาจะเอาอีกสิบหกจังหวัดเพราะที่สุดเขาก็จะต้องการยึดทั้งหมดทั้งประเทศไทย ความพอของคนไม่มีชั้นใดบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าสงครามเกิดขึ้นถ้าเราต้องจำเป็นต้องเสียดินแดน เรื่องเสียเฉพาะนั้นไม่มีแน่นอน มันต้องเสียกันเรื่อยไปเวลานี้เราก็ไม่มีที่จะเสียแล้ว แต่ที่พูดนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าสงครามมันจะเกิดจริง สมมติว่าถ้ามันจะเกิดแต่นี้เรื่องของศาสนาก็จะเกิดขึ้น นี่ที่พูดนี่ไม่ได้ยุให้คนสองศาสนาทะเลาะกันนะ เป็นแต่เพียงว่าท่านณรงค์ท่านบอกว่าท่านไปพูดกับนายกประธานาธิบดีของเขา ประธานาธิบดีของเขาก็บอกว่าทางรัฐบาลเขาไม่ได้ยุ่งเป็นเป็นเรื่องของศาสนา ทีนี้ศาสนาจะเอาเงินจะมาจากไหนก็ทราบไม่ได้เหมือนกัน ก็รวมความว่าหันมาคุยกันในประเทศไทยถ้าสงครามเกิดขึ้นจริงๆเราจะเป็นยังไงบ้าง ในการแรกเรายังไม่พูดถึงศาสนาก่อน เอาสงครามในด้านทิศตะวันออกกลางมาพูดก่อนถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเราจะหนักเรื่องน้ำมันนิดหน่อย แต่ว่าน้ำมันในประเทศไทยถ้าเร่งรัดจริงๆจะเหลือใช้ เพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันในประเทศไทยนี่มีมาก การเจาะบรรดาท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟัง ไอ้ที่พูดนี่ก็ขอเดา คิดว่าท่านที่เจาะเขาคงเจาะยังไม่ถึงเพดานจริงๆของน้ำมัน รวมความว่ามันถังน้ำมันถังใหญ่จริงๆนะเราจะพูดกันตามความจริงเป็นจริงแล้วประเทศจีนเขาก็มีน้ำมันเขาอยู่สูงกว่าเรา ประเทศพม่าก็มีน้ำมัน อินโดนีเซียก็มีน้ำมันมาเลเซียก็มีน้ำมันแล้วก็ไทยล่ะ อยู่กลางทำไมจะไม่มีน้ำมัน ในเวลานี้การเจาะน้ำมันการดูดน้ำมันเขาบอกว่าได้น้อย แต่ตามความรู้สึกของผู้พูด ก็บอกว่าความจริงปริมาณน้ำมันที่ได้เนี่ยมันมากกว่าข่าวที่ก็แจ้งมา แต่